ไปเยี่ยมบ้านคุณโสพลชารัม
ครับ
รองนายกปัจจุบันเนี่ยคนล่าสุดเนี่ยนะ
กำลังจะมาแล้ว
กำลังจะมาเนี่ย
อ่า
คุณโสพลโหไปบุรีรัมย์นายกไปทั้งทีให้งาช้างห่อมาเรียบร้อย
ครับ
ส่งมาให้คุณอภิสิทธิ์ที่ทำเนียบคุณอภิสิทธิ์เปิดดูเฮ้ยงาช้างมาเกิน 3,000 นี่หว่า
อ่าอ่า
คืนทำเรื่องคืน
อ๋อ
ไปเตะบอลกับผมผมเป็นโฆษกส่วนตัวไปเตะบอลกับผม
ครับ
มีคนเอารองเท้ามาให้คู่หนึ่งไปเตะบอลรองเท้าสตั๊ดนะ
อ่าอ่า
คุณอภิสิทธิ์ถามเลย
เท่าไหร่
เท่าไหร่อนุบอก 5,000 คุณเดียว 5,000 รับไม่ได้ครับมันเกิน 3,000 ผมเนี่ยเห็นรุ่นใหม่สวยล่าสุดผมก็สะกิดคุณอภิสิทธิ์
อืม ครับ
โทษนะท่านท่านรับไปสักข้างเถอะครับ 2,500 เอง
<laughs> อ๋อจะได้2,500
2,500 ไม่ผิดไงแล้วคุณอภิสิทธิ์ถามแล้วอีกข้างผมรับเองอ้าวแล้วใช้ยังไงอ๋อท่านไม่ใช้ผมก็ใช้ เห็นไหมแกตรงไปตรงมามันตอบโจทย์นักการเมืองปัจจุบัน
<laughs> อ๋อ เฮ้ย แต่ ยังไม่รับไงตามข่าวบอกยังไม่รับอ่ะ
ก็คือถ้าหากว่าแข่งมาเนี่ยท่านจะรับทำไมแหมระดับท่านอภิสิทธิ์คือหมายว่าถ้าข้างล่างโล่งในพรรคโล่งใช่ไหมล่ะ
อ่า แปลว่าตอนนี้ในพรรคยังไม่โล่งเสีย
แล้วก็ ในพรรคมันมีอยู่สี่ขามันครบกับขาดัมมี่พอดีไงมันมีสี่ขาคุณก็คือคุณเฉลิมชัยขาหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
คุณเดชอิศขาหนึ่ง
อ่า
คุณชัยชนะขาหนึ่งผู้อาวุโสขาหนึ่ง
ครับ ครับ
มันสี่ขาถ้าสี่ขานี่ลงตัวมันเคลียร์กันได้มันก็
อ๋อ return
ได้